สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการแสงแห่งปณิธานค่ะ เราจะไปกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งจะไปดูชีวิตของคุณครูบอมนะคะ หรือว่าคุณครูราชวัฒน์ป้องนางชัยค่ะ ที่ได้ใช้เวลาหลังจากเลิกสอนค่ะ ไปเล่นดนตรีเปิดหมวก และนำเงินเหล่านั้นที่ได้ค่ะ ไปช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ผู้พิการ แล้วก็ผู้ที่ด้อยโอกาสทางสังคมค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ครูบอมได้ยึดแนวทางการดำเนินชีวิตตามแนวพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะได้ไปตามดูชีวิตของครูบอมกันค่ะ
เจอกันแค่ครั้งเดียว ก็ผูกพันเหมือนใกล้ชิดมานาน บอกไม่ถูกว่าทำไม หรือเราจะเคยได้เจอกันชาติก่อน อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร พบกันสายไป มันน่าเสียดาย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
ครูบอม หรือนายราชวัฒน์ป้องนางชัย วัย 26 ปี ผู้ที่มีความยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต และมีความเสียสละ เพื่อทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนและแผ่นดินเกิด ปัจจุบันเป็นครูประจำโรงเรียนบ้านค้อปัญญานุสรณ์อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี
ถึงแล้ว ขอบคุณนะคะ นี่ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนบ้านค้อปัญญานุสรณ์ค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่คุณครูบอมสอนอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนกันค่ะ ผอ.สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เป็นผอ.โรงเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาสอบถามว่าคุณครูบอมอะค่ะ สอนอยู่ชั้นอะไร แล้วก็สอนวิชาอะไรค่ะ
อ๋อคุณครูบอมสอนอยู่ชั้นป.2 ครับ สอนทุกวิชานะครับ
อ๋อ สอนทุกวิชาเลยเหรอคะ
ครับครับ
นี่เราทราบมาว่าคุณครูบอมเนี่ยเวลาหลังจากที่ เลิกสอนเนี่ยก็จะไปเล่นดนตรีเปิดหมวกเนี่ยค่ะผอพอจะทราบไหมคะ
อืม ครับ ทราบอยู่ครับเพราะว่าเห็นคณะครูคุยกันอยู่คุยกันแล้วก็แกก็มี คลิปมีอะไรลง YouTube อะไรก็ได้ไปชมอยู่ครับ ปกติถ้าอยู่กับเพื่อนๆอยู่ในโรงเรียนก็เงียบๆอยู่แต่ว่า ถ้าอยู่ข้างนอกมีกิจกรรมอะไรต่างๆจะเป็นคนสนุกสนานรื่นเริงนะครับเพราะว่าแก เรียบร้อยนะครับเป็นคนเรียบร้อยก็เลยไม่ค่อยพูดน่าชื่นชมแล้วก็น่ายกย่องนะครับถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าจะ เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับกับเด็กเด็กปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าใช้เวลาว่าง มาทำกิจกรรมอย่างนี้นะครับที่หายากพอสมควรนะครับ
ค่ะ
เราได้ครูที่มาบรรจุใหม่แล้วก็เป็นครูที่มีคุณภาพนะครับ
อืม
สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กแล้วก็เป็นบุคลากรที่ดีของโรงเรียนเด็กเขารักนะครับเด็กเขารักเขาชื่นชมนะครับเพราะว่าเห็นเด็กติด ตลอดนะครับไปไหนมาไหนเด็กจะตามนะครับยินดีนะครับดีใจนะครับดีใจที่เรามีบุคลากร
อืม
มีครูที่เป็นแบบอย่างที่ดีแบบนี้นะครับ
เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวหาบ้านครูบอมกัน น่าจะบ้านหลังนี้แหละค่ะคุณผู้ชม บ้านหยดน้ำค้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูบอมนะคะ
มาจากไหนครับครับผม
ค่ะ พี่มาจาก NBT ค่ะ
อ๋อมาจาก NBT
ใช่ จะมา
อ๋อ
พูดคุยกับน้องบอมหน่อยค่ะว่า
อ๋อเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เป็นยังไงบ้าง
ครับครับครับ
ทำอะไรบ้างทุกวันนี้นะคะ
ครับผม
ขออนุญาตเข้าบ้านหน่อยนะคะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ เย็นชื่นใจค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ มือนี้ตรงมาถามคุณพ่อคุณแม่ว่า มีลูกไส้ หรือว่าได้แบบดังใจอะค่ะเขาเลี้ยงดูเพิ่นจังใดเพิ่นจังใดแบบเขาแบบดีได้ดีได้แบบเป็นคนดีของสังคม
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอบอกกันเนาะว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวเล็กๆน้อยๆเนาะบ่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะอยู่กันแบบอบอุ่นนะคะ มีตามียายนะคะเป็นคนดูแลอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็ แม่กับพ่อนี่เป็นข้าราชการครูนะคะ
อืม
การอบรมของครูบอมนี่สิได้การอบรมบ่มเพาะจากคุณยายคุณตาซึ่งเป็นคนธรรมะธัมโมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะคะ
ค่ะ
การซึมซับในเรื่องด้านของคุณธรรมจริยธรรมนี่ซึมซับมาแต่น้อยๆนะคะบัดนี้เมื่อเข้าโรงเรียนแม่ก็เป็นข้าราชการครูตอนนั้นเป็นสายผู้สอนอยู่บ่ทันได้เป็นผู้บริหารนะคะ ก็เอาลูกไปโรงเรียนนำนะคะก็พยายามให้เขาเห็นสร้างความตระหนักให้เขารู้จักว่าชั่วจั่งใดดีจั่งใดให้เขาแยกแยะได้ให้เขาคิดเองได้เฮ็ดจั่งใดเราสิบ่ต้องบอกเขาดู๋
ค่ะ ค่ะ
การบอกบ่อยๆนะบอกบ่อยครั้งนี่เด็กน้อยจะรำคาญ
ค่ะ
เราก็เลยให้เขาเห็นตัวอย่างอันนี้ดีเด้ออันนี้บ่ดีเด้อ แล้วลูกสิเลือกแบบใดสำคัญก็คือความซื่อสัตย์ความกตัญญูนะคะให้รักษาไว้สิ่งเหล่านี้สิเป็นเกราะป้องกันให้เฮาดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมปัจจุบัน
ต้องรู้จักนะครับตอบแทนบุญคุณคนที่เคยทำความดีกับตัวเองมา สองก็คือการเป็นผู้นำ เขาจะต้องนำพานะครับครอบครัวซึ่งเป็นรากฐานของสังคมและของประเทศชาติในลำดับต่อไปเขาจะต้องนำพา ครอบครัวไป สู่จุดหมายในทางที่ดี ผมเชื่อมั่นว่า ลูกคนนี้นะครับเขาเป็นคนยึดมั่นในอุดมการณ์ของเขาตลอด ก็อยากจะฝากว่ากตัญญูกตเวทีนี่เป็นเครื่องหมายของคนดีเขาจะ นำพาครอบครัวไปได้ ผมเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น
ลงชูมือกันขึ้นไป จะฝ่าผจญทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
ฝึกเล่นกีตาร์มาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับสมัยก็ประมาณม.1 ม.2 ครับก็เอาซีดีมาหัดเองมาฝึกเองหมดเลยครับไม่ได้ไปเรียนที่ไหน ก็เวลาว่างนี่ก็ไปเล่นดนตรีครับแต่ว่า ในโรงเรียนเนี่ยเวลามีงานมีอะไรต่างๆเนี่ยก็ นักเรียนก็อยากให้เอามาเล่นให้ฟังครับก็เอาไปเล่น หลายงานแล้วนะครับที่โรงเรียนนะครับ
เป็นครอบครัวศิลปิน
ใช่ใช่ครับเป็น ร้องเพลงกันทั้งบ้านครับพี่สาวก็ไปประกวดร้องเพลงก็ชนะเลิศระดับมหาลัย ก็ได้รางวัลเยอะเหมือนกันครั้งแรกที่ไปเล่นนะฮะครั้งแรกที่ไปเล่นก็ไปเล่นเปิดหมวกเนี่ยคือร้านอาหารเนี่ย มีร้านนมปั่นร้านหนึ่งที่ผมไปเล่นแล้วเห็นผมเปิดหมวกอยู่แล้วเขาเชิญไปเล่นให้แต่ว่าผมบอกว่าเล่นให้ฟรีนะครับเล่นให้ฟรีแล้วผมก็เอากล่องบริจาคไปตั้งตรงนั้นด้วยก็ได้เงินมาด้วยเหมือนกันนะครับเล่นครั้งแรกเนี่ยก็ที่ถนนคนเดินครับได้เงิน20 บาทนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีกล่องรับบริจาคนะมันเป็นกระเป๋ากีตาร์ตัวนี้แหละเป็นกระเป๋ากีตาร์ก็วางทั่วๆไป
เราใช้ เปิดกระเป๋าใส่กีตาร์แล้วก็เปิด
ใช่ครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปไม่มีคนบริจาคสักคนครับแล้วเพื่อนผมเดินมาคนหนึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิงก็บริจาค ยิ้มให้ด้วยแล้วก็ ให้20 บาทครับให้เป็นเหรียญ10เหรียญนึงแล้วก็เหรียญ5 2เหรียญครับยังจำได้จนถึงทุกวันนี้เลย
จาก20 บาทนั้นอ่ะ มันอาจจะดูเป็นมีค่าที่มันน้อยนะคะแต่ว่ามูลค่าทางจิตใจเรามีแหละแล้วมันทำให้เราท้อหรือว่าเราฮึดสู้ต่อไปไหม
มองได้2มุมครับมุมแรกนี่ผมท้อนะครับมุม2เนี่ยคือผมมีกำลังใจอย่างน้อยก็ได้เงินมาแล้ว20 บาทตั้ง20 บาทนะครับถือว่าเยอะแล้วนะผมคิดว่าจะไม่ได้สักบาทเลยวันนั้นนะครับก็ได้มา20 บาทแล้วก็ต่อจากนี้ผมก็เลยกลับมาคิดผมพักไปประมาณ 3-4 เดือนครับที่ไม่ไปเล่นเลยนะครับเนื่องจากว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละเราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้นะครับทำแบบนี้ไม่ได้ผมก็คิดนะครับคิดว่าเราต้องมีป้ายมีอะไรให้คนเห็นให้รู้จักจุดประสงค์ของเราจริงๆนะผมก็เอารูปในอินเทอร์เน็ตนี่แหละเป็นรูปคนแก่นะครับรูป รูปคนแก่กำลังแบมืออย่างเงี้ยนะครับก็มาติดใส่กล่องรับบริจาคมีแค่แผ่นเดียวปริ้นใส่
ค่ะ
A4 ธรรมดาครับแล้วก็ไปติดแล้วก็ไปเล่นได้เงินมาวันที่2ครั้งที่2ได้มา700 บาทนะครับถือว่าเยอะหลายเท่าตัวเลยนะครับผมก็ยังแบบแปลกใจอยู่ว่าทำไมได้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ครั้งต่อๆไปเนี่ย ก็ได้เยอะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีป้ายมีการรับบริจาคอะไรขึ้นมาเยอะเลยนะครับมีป้ายมาตั้งเรียงนะครับว่าคนไหนที่เราไปรับบริจาคไปเอาบริจาคให้บ้างนะครับก็สูงสุดตอนนี้ก็ได้ประมาณ 6,000 บาทครับ
คือณจาก
วันเดียว
วันที่3 เดือนที่เราหยุดไปแล้วมาเริ่มใหม่ใช่ไหมคะที่ได้
ใช่ครับ ครับก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆบางวันก็อยู่ในระดับ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือถนนคนเดินค่ะที่จังหวัดอุดรนะคะที่คุณครูบอมค่ะจะมาเล่นดนตรีเปิดหมวกที่นี่
ค่ะ ค่ะและตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะประมาณ
อืม
4 โมง 5 โมงครูบอมก็จะมาละแต่ตอนนี้5 โมงครึ่งละได้เวลาแล้วล่ะเดี๋ยวเรา
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูคุณครูบอมกันค่ะ มีคนมา ให้เงินแล้วค่ะมาบริจาค
เธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์ ไม่อยากเห็นเธอไปกับเขา อยากรั้งเอาไว้ให้ได้ แต่ก็รู้ว่าคงจะสายเกินไปสำหรับฉัน เก็บความรักเอาไว้ให้ดี เมื่อวันไหนเธอต้องร้องไห้ หากว่าคน
ไปเปิดหมวกนี้อุปสรรคมันมีเยอะมากเลยครับ ถ้ามาเป็นตัวผมก็จะรู้ว่าเจออะไรบ้างครับทั้งฝนตกสภาพอากาศทั้งผู้คนทั้ง พ่อค้าแม่ค้าที่เขาคิดกับเราเป็นยังไงนะครับเราไม่มีวันรู้นะเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเวลาเรา ไปเจอจริงๆนะครับคือ ไปครั้งหลายๆ ครั้งเนี่ยก็คือบางครั้งนี่เราไม่มีที่เล่นนะครับ
ค่ะ
เราต้องเดินไปหาบางครั้งเนี่ยผมเดินหา4ที่5ที่ก็ไม่มีเพราะว่า ถนนคนเดินเนี่ยหรือที่อื่นๆเนี่ยจุดประสงค์แรกคือการขายของนะครับคือถ้าเจ้าของที่เขามาเราต้องไปใช่ไหมครับถ้า
ค่ะ อืม
เขาไม่มาเนี่ยเราถึงเล่นได้นะครับเราต้องเป็นอย่างนั้นถ้าเขามาปุ๊บเราก็ต้องไปที่อื่นนะครับซึ่งบางครั้งมันก็ลำบากมันก็เหนื่อยใจเราเหมือนกันแต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้วผมก็ต้องเล่นเล่นแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้มาทำตรงนี้ครับ
ในมุมของการเป็นผู้ให้อะค่ะครูบอมได้แรงบันดาลใจมาจากที่ไหนอะคะ
ก็นะครับอันดับแรกก็คือจากครอบครัวนะครับก็ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เราก็เห็นทีวีครับเห็นรายการทีวีอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับ
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็มองดูท่านนะครับตั้งแต่เด็กๆนะฮะเราก็มองดูท่านเอ๊ะทำไมท่านทำเพื่อสังคมทำเพื่อประชาชนมากมายขนาดนี้นะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจอีกแรงหนึ่งนะครับทำให้เรามาทำตรงนี้ได้นะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านที่เราจะ มาช่วยเหลือนะคะที่เป็นอีกหนึ่งเครือข่ายของครูบอมค่ะที่หลังจากเล่นดนตรีแล้วก็จะนำเงินมาช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสต่างๆ
ใช่ค่ะซึ่งการมาบ้านของผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือจากครูบอมเนี่ยก็จะได้ มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท่านอบตนะคะที่จะเป็นถือว่าเป็นหนึ่งเครือข่ายของความการทำดีของครูบอมที่จะเหมือนกับว่าพอครูบอมทำมาปุ๊บมาลงในพื้นที่คนในพื้นที่ก็จะช่วยเฟ้นหาคนที่ มีความต้องการการช่วยเหลือคนยากไร้หรือว่ารวมกระทั่งถึงคนพิการค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้ครูบอมจะนำเงินช่วยเหลือไปช่วยใครบ้างค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ได้รับอุบัติเหตุครับพิการ
ใช่เนาะอ๋อ
นะครับลุกบ่ได้นะครับถือว่าเป็นเคสหนักของนนทบุรี
ครับ อืม
พงษ์เดือนนิน
พงจักปีแล้ว
จักปีแล้วลูก
แต่พิการนี่ตั้งแต่ปี47ค่ะ
47
เดี๋ยวนี้ก็
47
30กว่าแล้ว
30 กว่าปีนะครับ
อืมครับครับ
ก็ เบื้องต้นนะครับท่าวานก็ได้ซอยผมจะพาคุณหมอทั้งรพสต มาดูแลประจำนะครับคนป่วยในหมู่บ้านเฮา
อืมครับครับ
นะครับนี่เคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสเพื่อที่เพิ่นเป็นผู้ยากไร้แล้วก็ ที่อยู่กับ
อืม
บ่ดีนะครับ
ครับครับ
ผมก็ได้เฮ็ดเรื่องขอ ความช่วยเหลือไปกับทางพมจ.นะครับเบื้องต้นแต่บ่ทันได้มาช่วยเหลือบ่ทันได้รับการช่วยเหลือ
อืม
นะครับที่คาดว่าช่วยเหลือ ครัวเรือนที่มาสร้างบ้านให้ใหม่ ครัวเรือนละ 20,000 บาทนะครับที่ครับประมาณแต่ว่าสิให้เพิ่นสิให้เป็นของบ่ได้ให้เป็นเงิน
อยู่ในช่วงของการขอ
อืมครับ
นะครับที่ขอไปแต่ว่าก็บ่ทันได้นะครับ
มื้อนี้ครับผมก็สิเอาเงินที่ไปเล่นดนตรีเปิดหมวกครับเพราะว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ยเอามาช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับผู้ยากไร้นะผมก็ไปเล่นดนตรีมาช่วยเหลือหลายคนแล้วแหละครับก็มาวันนี้ก็มาช่วยเหลือพี่พงษ์นะครับเดี๋ยวจะมอบเงิน
ครับ
2,000 บาทนะครับเป็นเงินจำนวน 2,000 บาททุกๆที่ผมก็จะมอบ 2,000 2,000 2,000 นะครับ เดี๋ยว มอบนะครับเดี๋ยวรับมอบแล้วกันอันนี้คือผมเอาเงินเหรียญหรือเงินแบงค์20ไปเข้าธนาคารนะครับก็เลยกดอันนี้ออกมาเป็นแบงค์พันนะครับโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวรับมอบเลยครับ
ครับ
ครับผม โอเคครับ
อ้าว
ครับผมขอบคุณนะครับโชคดีนะครับ
ครับครับผม ครับ เคสนี้เป็นเคสหนึ่งแล้วก็เหลืออีกเคสหนึ่งนี่ครับที่ ขอความช่วยเหลือจากอาจารย์บอมเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปอีกเคสหนึ่งครับผม
ครับผม โอเคครับไป
บ้านแม่ท่องสาธรรมวงศ์
สาม
ครับ
เพิ่นเป็นหยังเหรอ
เพิ่นไอ้ เดินบ่ได้แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตาบ่ดี
ตาบ่ดีเนาะ
ครับผมบ่แข็งแรงแล้วก็เป็นผู้สูงอายุครับ
ครับ อ๋อ
ก็เลยอยากให้ทางคุณครูมาช่วยเหลือเพิ่น
ครับครับ
ครับผม ดีครับคุณยายสวัสดีครับครับครับผม
สวัสดีครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเปิดหมวกมาเปิดหมวกก็อยากเปิดหมวกไหมไปเล่นดนตรี
จักเปิดหมวกวะ
เล่นดนตรีมาหาเงินเขาก็เอาเงินมาให้แล้วก็สิมาให้ยาย
เล่นดนตรี
ครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ เอาไปมอบให้คุณยายนี่แหละครับเอามาไปมอบหลายคนแล้ว
บริจาคช่วยเหลือ
โอ
นะครับมอบห้ลายคนแล้วบัดนี้ก็มาฮอดคิวคุณยายเด้อบัดที่นี่ คุณยายหยังก่อนครับชื่อยายหยังก่อน
คุณยายท่องสาธรรมวงศ์
ยายทองสาเนาะธรรมวงศ์นั่นแหละครับผมก็จะเอาเงินมามอบให้คุณยายนะครับมามอบให้คุณยายเอาไว้ซื้อยา เอาไว้ซื้อแนวกิน
ยายกิน
นี่อยู่น่ากินละ
ค่าน้ำค่าไฟนี่แหละยายอันนี้ที่จริงมันมีแต่แบ่งเศร้าแล้วผมเอาไปเขาธนาคารเบิดเลยมีเงินเหรียญเงินหยังที่เขาบริจาคมาผมก็เลย
เพิ่นไปร้องเพลงเปิดหมวก
ครับไปร้องเพลงมาก็เลยสิ
คนกับบริจาคเพิ่นก็เลยเอามาช่วยเหลือ
เอาแบ่งพันให้คุณยายเด้อ ครับ 2,000 บาทนะครับยาย
ครับ
ครับอยู่ดีมีแห้งนะยายเด้อ
จ้า
อยู่โดนๆเด้อยายสาธุ
ทุก
บัดนี้ขอพรก่อนเด้อบัดนี้เด้อเอายายให้พรเด้อ
เอา สิให้พ่อหลานจังไดเนาะ
ให้พรหลานวางไหน
ให้ว่าจังไดเนาะโอ้ยมีความสุขความเจริญเด้อให้ทำมาค้าขึ้น
ครับครับครับ
ครับ
อย่าให้อึดให้อยากอย่าให้ขาดให้เขินให้ไหลมาคือน้ำนี่เด้อเงินทองก็ได้
ครับ ครับ สาธุยายอยู่ดีมีแห้งเด้อ
สำหรับเคสยายทองสานะคะ เป็นผู้ป่วยผู้สูงอายุที่เราได้ติดตามเยี่ยมเกือบทุกเดือนนะคะ สาเหตุที่ยายพิการทางตาก็ได้ซักประวัติแล้ว ยายบอกว่า สมัยก่อน ยายสีข้าว ทีนี้ข้าวเปลือกมันกระเด็นเข้าตา ด้วยความไม่รู้ของยาย ยายก็เลยไปขยี้พอขยี้ตามันก็เลยทำให้ข้าวเปลือกฝังเข้าไป ทีนี้ยายก็ไม่ได้รักษาก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ยาย มองไม่ค่อยเห็นปัจจุบันนี้อะค่ะ ก็อยากจะบอกให้ลูกให้หลานให้ดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุพยายามอย่าปล่อยให้ท่านอยู่คนเดียวนะคะ ขอขอบคุณอาจารย์บอมด้วยนะคะที่มาช่วยเหลือผู้ยากไร้ในชุมชน ก็ยังมีผู้ยากไร้ยังอีกเยอะมากมายที่เราได้ค้นพบค้นหา เยอะเยอะอยู่นะคะก็จะขอความอนุเคราะห์จากอาจารย์ไปอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าประชาชนท่านใดที่ไปเที่ยวถนนคนเดินของอุดรเรานะคะ ช่วยบริจาคด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ไปขอไปเล่นกีตาร์ตรงนั้นนะคะ ก็ท่านใดเห็นก็ช่วยบริจาคหน่อยจะได้ส่งเสริมกำลังให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ครูบอมค่ะ
เป็นสมาชิกอบต.ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับ ประจำหมู่บ้าน แล้วก็คอยช่วยเหลือ ชาวบ้านหรือว่าพัฒนาทุกด้านที่ยังบ่ทันเจริญแล้วก็ ให้ความช่วยเหลือปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่บ้าน นะครับ เพื่อว่าช่วยเหลือชาวบ้านผู้ยากไร้หรือว่ายากจน หรือผู้ป่วยนอนติดเตียงอย่างนี้ครับก็มี ความช่วยเหลือมีหน่วยงานต่างๆมาช่วยเหลืออย่างนี้ก็ พากันช่วยเหลือกัน นะครับ หาเยี่ยม ราษฎรหรือว่า ชาวบ้านในหมู่บ้านผู้ที่เดือดร้อนครับดูแล พร้อมกันกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ พร้อมให้ความสนับสนุนกับผู้ใหญ่บ้านตลอดไปครับ
ดีใจนะครับที่ ครูบอมและท่านผอ.น้ำค้างนะครับปองน้ำชัยนะครับผอ.โรงเรียนบ้านคำกลิ้งนะครับที่เพิ่นได้มา ช่วยเหลือนะครับชาวบ้านของผม นะครับก็อยากให้มี คนดีๆในสังคมแบบนี้เยอะๆนะครับหลายๆ นะครับเพื่อว่าจะพัฒนาหมู่บ้านว่าจะเป็นระดับหมู่บ้านประเทศไปจริงๆครับให้ ได้รับความ ทั่วถึงกันนะครับช่วยเหลือให้บ่ให้ มีความแตกต่างในสังคมนะครับขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับผม
แนวคิดและก็ปณิธานที่ครูบอมยึดจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราค่ะ ณ ปัจจุบันเนี้ยทุกวันเนี้ยคือท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
ครับ
ครูบอมจะตั้งใจแล้วก็สานต่อปณิธานของท่านต่อไปในอนาคตยังไงบ้าง
ก็คือต้อง แน่วแน่กับความตั้งใจของตัวเองครับถ้าอ่อนแอหรืออ่อนไหวกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาเราก็จะเลิกทำไปตรงนั้นแล้วก็เราก็จะกลายเป็นคนที่ อยู่ไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้ฝากอะไรไว้ให้สังคมหรือไม่ได้ฝากอะไรให้กับ คนอื่น ที่มองเราเข้ามานะครับอย่างเช่นเราไปช่วยเหลือเนี่ย เขาก็จะจดจำเราได้บางครั้งเนี่ยเราจำเขาไม่ได้นะครับแต่เขาจำเราได้แน่นอนนะครับไม่มีวันลืมครับจำเราได้ก็มันก็เป็นความสุขทางจิตใจของผมด้วยนะครับแล้วก็คนที่ผมไปบริจาคเนี่ยก็มี 2-3 คนก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก่อนที่เขาจะจากไปก็น่าจะจำผมได้ครับมันก็จะเป็นความสุขทางใจเขาทางใจผมด้วยนะครับก็ตั้งใจทำความดีต่อไปครับไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแม้ว่า จะมีอะไรเข้ามาก็ตามเนี่ยผมคิดว่าถ้าใจผมแน่วแน่นะครับหรือถ้าครอบครัวให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ผมก็จะทำต่อไปแน่นอนครับ
ที่อยากจะให้ครูบอมได้กล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สักหน่อยค่ะ
ครับก็นะครับ พระองค์เนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่ ผมว่าอย่างที่เขาบอกนะครับเป็นพระมหากษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ผมเกิดมาแผ่นดินไทยเนี่ยผมภูมิใจมากที่มีในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่ปกครองแผ่นดินไทยมาตั้งแต่หลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับทำให้ผม ทำความดีเนี่ยก็เดินตามรอยของพระองค์ท่านนะครับที่จะทำความดีแล้วก็มีความเพียรพยายามตั้งใจนะครับเพราะว่าพระองค์เนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีในทุกๆด้านเลยครับในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามเนี่ยพระองค์เป็น พระมหากษัตริย์ที่ ดีนะครับที่ดีที่เราต้อง สมควรที่จะเดินตามรอยของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็มีพระบรมราโชวาทของในหลวงครับบทหนึ่งนะครับท่านนะครับก็บอกว่า ความดีนั้นทำยากครับแต่จำเป็นต้องทำนะครับถ้าไม่ทำแล้ว ความชั่วน่ะมันจะเข้ามาแทนที่ได้โดยง่ายนะครับจึง จำเป็นต้องทำความดีนะครับแล้วก็ต้องมีความเพียรพยายามทำตรงนั้นนะครับบทนี้เป็นบทที่อยู่ในใจผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
หากจะหา ของขวัญให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้ พอได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
โลกต้องการคนทำความดีอย่างจริงใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ
และนี่คือผู้ชายที่ชื่อว่าราชวัฒน์ป้องนางชัย ผู้ที่เป็นดั่งแสงแห่งความหวังค่ะ